ลดการนอนกรนด้วย Myofunctional Therapy คือการฝึกการเคลื่อนไหวลิ้นและกล้ามเนื้อหน้า การออกกำลังกล้ามเนื้อดังกล่าวในทุกๆวันจะช่วยลดปัญหาการหายใจ การออกเสียงและลดอาการปวดตึงใบหน้าและปวดศีรษะได้อีกด้วย การออกกำลังนี้ควรทำวันละสองรอบเช้าเย็น ท่าที่หนึ่ง หายใจเข้าทางจมูกแล้วกลั้นลมหายใจไว้ เป็นเวลา สิบ วินาที จากนั้นพ่นลมหายใจออกทางปาก สิบ วินาที ท่าที่สอง ใช้นิ้วกดบริเวณจมูกข้างซ้ายแล้วหายใจเข้าทางรูจมูกข้างขวา จากนั้นเปลี่ยนมือมากดจมูกด้านขวาแล้วหายใจออกด้านซ้าย ทำห้ารอบ ท่าที่สาม วางลิ้นให้แนบกับเพดานปากด้านบนบริเวณฟันหน้า โดยไม่ให้ลิ้นกระดกขึ้นมาดังรูป ค้างไว้ สามสิบ วินาที จากนั้นพยายามกลืนน้ำลายในท่านั้น พยายามอย่าให้ลิ้นหลุดจากตำแหน่งดังกล่าว ท่าที่สี่ วางลิ้นในตำแหน่งเพดานปากด้านบน หลังฟันหน้า ออกแรงดันลิ้นให้แนบติดกับเพดานปากด้านบน จากนั้นออกแรงปล่อยลิ้นออกมาให้เป็นเสียงป๊อก ทำสิบครั้ง ท่าที่ห้า วางลิ้นในตำแหน่งเพดานปากด้านบน หลังฟันหน้า ออกแรงลิ้นดันที่ฟัน จากนั้นเปิดและปิดปากเป็นหนึ่งครั้ง ทำสิบครั้ง ท่าที่หก แลบลิ้นออกมา พยายามแตะให้ถึงปลายจมูก ค้างไว้ สิบ วินาที จากนั้นแลบลิ้นลงมาข้างล่างบริเวณคาง ค้างไว้ สิบ วินาที แลบลิ้นไปด้านซ้าย ค้างไว้ สิบ วินาที แลบลิ้นไปทางขวา ค้างไว้ สิบ วินาที เช่นกัน ท่าที่เจ็ด ห่อลิ้น จากนั้นพยายามแลบลิ้นออกมาให้ได้มากที่สุด ค้างไว้ สิบ วินาที ท่าที่แปด แลบลิ้นออกมาดันช้อน พยายามให้ลิ้นของเราอยู่แนวตรงให้มากที่สุด ค้างไว้ สิบ วินาที ท่าที่เก้า ใช้ริมฝีปากงับด้ามช้อนกาแฟ ค้างไว้ สิบ วินาที เราสามารถเพิ่มความแข็งแรงได้ด้วยการวางสิ่งของเล็กๆ เช่นก้อนน้ำตาลลงบนช้อน ท่าที่สิบ ผูกด้ายกับกระดุมเม็ดขนาดพอประมาณ จากนั้นให้อมกระดุมเม็ดนั้นไว้บริเวณระหว่างริมฝีปากกับฟัน จากนั้นออกแรงดึงด้าย พยายามเม้มปากไม่ให้กระดุมหลุดออกมา ทำค้างไว้ สิบ วินาที ท่าที่ สิบเอ็ด ปิดปากอมลมไว้บริเวณกระพุ้งแก้มด้านซ้าย ค้างไว้ ห้า วินาที จากนั้นเปลี่ยนลมไปไว้ด้านขวา ค้างไว้ ห้า วินาทีเช่นกัน จากนั้นถ่ายลมมาเก็บไว้บริเวณริมฝีปากบน ค้างไว้ ห้า วินาที แล้วถ่ายมาไว้ริมฝีปากล่างอีก ห้า วินาที ทำวนแบบนี้ สิบ รอบ ท่าที่ สิบสอง ปิดปากดันลิ้นบริเวณริมฝีปากด้านบนในด้านใน ค้างไว้ สิบ วินาที จากนั้นดันลิ้นบริเวณริมฝีปากล่างอีก สิบ วินาที ทำซ้ำ สิบ รอบ